สื่อโคลอมเบียเผยบาร์เซโลนาคุยหลุยส์ดีอาซแล้วแต่ผงะเรื่องค่าตัว เทียบโปรแกรม 3 ทีมลุ้นแชมป์ใครโหดที่สุด สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 12 มีนาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาพูดคุยข่าวสารทีมลิเวอร์พูลวันนี้เรื่องของการเทียบโปรแกรม ผมเอามาให้ดูแบบเต็มๆ ความยากง่ายของ 3 ทีมลุ้นแชมป์นะครับ รวมไปถึงเรื่องราวของบาร์ซ่าที่เหมือนอยากได้หลุยส์ดีอาซครับ แต่เรื่องค่าตัวเนี่ยทำให้พวกเขาผงะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วย ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ ด้านหลังผมเลยนะฮะ กาแฟ Crunch นั่นเองนะครับ กาแฟสำหรับคนรักงาน ฉีกซอง แกะซองปุ๊บ ชงน้ำร้อน สามารถดื่มแล้วก็เติมพลังงานในระหว่างวันได้ทันทีนะครับ แล้วก็สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับนะโปรโมชั่นพิเศษเลยส่วนลด 20%ทั้งสั่งซื้อใน add ไลน์หรือสั่งซื้อในเพจของ Crunch นะครับ นะทั้ง 2 รสชาติ แค่เพียงกรอกโค้ดนะครับ โค้ดส่วนลด Road to Champion นะครับนี่ Road to Champion นี่ก็กรอกให้สำหรับ แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราเนี่ยนะในการลุ้นแชมป์ปีนี้นะครับ ก็ดื่มกาแฟด้วยเชียร์บอลด้วยฝากกาแฟ Crunch ไว้ด้วยนะครับ โอเคฮะ รวมไปถึง Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตอนนั้นแป้ง 400 ปี บางกรอบหอมอร่อย มีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลายสาขา ต่างจังหวัดมี 3 สาขา โทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ มาครับผม ข่าวแรกในวันนี้นะครับ มาดูกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บก่อนละกัน จากนักข่าวของ Daily Mail ที่เป็นสายหงส์อย่างลุยส์สตีลนะฮะ ลุยส์สตีลบอกว่า อัปเดตถึง 3 คนนี้ว่าหลังเบรกทีมชาติเนี่ย มี 2 คนที่ได้ลุ้นกลับมา ส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะต้อง late ออกไปหน่อยแน่นอนครับอาริซงเบเกอร์ ผมเคยรายงานไปแล้วล่ะว่าอาจจะ late หลังจากเบรกทีมชาติอีกนิดนึง เบรกทีมชาติเราเจอไบรตันเนาะหลังจากเบรกกลับมา อาริซงอาจจะหลังจากนั้นไปอีก ก็อาจจะไม่ต้องลงลึกมาก เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขา ต้องพักมากกว่าปกตินิดนึง อาจจะเป็นประมาณเดือนเมษายนอะไรแบบนี้ ส่วน 2 คนด้านตรงกลางกับด้านขวาครับ เริ่มต้นที่เคอร์ติสโจนก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่เราทราบกันเขาเจ็บเนี่ยเขาใช้เครื่องพยุงใช้ไอ้ที่บล็อกข้อเท้าไอ้ที่มันเป็นรองเท้าป้องกันเนาะมาหลายหลายสัปดาห์แล้ว แต่ในเกมล่าสุดที่แอนฟิลด์เนี่ย ที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนซิตี้ครับเคอร์ติสโจนมาที่สนามด้วย แล้วก็เดินโดยไม่ต้องใส่เครื่องป้องกันแล้ว ถือว่าเป็นแง่ดีครับ เขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับหวังว่าตัวของเคอร์ติสโจนเนี่ยจะกลับมาได้ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับเขาใช้คำว่า coming back in the coming weeks นะครับ ก็มันจะมีเบรกทีมชาติมาพอดีเนาะหลังกลางเดือนนี้ ปลายเดือนอาจจะได้ลุ้นกลับมาครับสำหรับเคอร์ติสโจนเช่นเดียวกับเทรนต์อาร์โนครับคนขวานะฮะ เจ็บเอ็นหัวเข่า เนาะแล้วก็ในสัปดาห์หน้าครับเขาบอกว่า next weeks อาจจะ weeks เติม s ด้วยเนี่ยอาจจะหมายถึงว่า อาจจะสัปดาห์หน้าหรืออีกสัก 2 สัปดาห์ไม่เกินนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ตัวอาร์โนจะกลับมาสู่กระบวนการของการฟื้นฟูร่างกายขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะกลับมาเล่นได้ ซึ่งตัว เทรนต์อาร์โนอ่ะ ตั้งเป้าไว้เลยว่าถ้าเอาเร็วสุดที่เขาอยากจะกลับมาก็คือเกมกับไบรตันเลย เขาใช้คำว่า a best case scenario ถ้าดีที่สุดก็อยากจะมาทันเกมกับไบรตันแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็อาจจะเลยออกไปอีกเกม2เกมอะไรแบบนี้นั่นคือสิ่งที่ตั้งเป้าเอาไว้นะครับ ก็อัปเดตตัวเจ็บ3คนนี้แบบนี้นะว่ากำหนดการจะกลับมาประมาณนี้ ทีนี้มากันที่เรื่องเมื่อวานนี้มีคนคอมเมนต์เข้ามาตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าอยากให้โค้ชแอ็คลอง เทียบโปรแกรมหน่อย3ทีมลุ้นแชมป์นะว่า ใครเป็นยังไงกันบ้างใครยากใครง่ายกว่ากันนะฮะ ดูตามนี้เลยนะฮะ คือ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเพื่อนๆจะเห็นจุดเนาะ จุดสี ใช่ไหมเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลือง สีแดงเนี่ยคือทีมอันดับ 1-6 คือการเจอทีมระดับ top 6สีเหลืองคือการเจอทีมระดับอันดับ 7-14 หรือให้เรียกง่ายๆคือ โซนกลางตารางเอาพูดกันง่ายๆแบบนี้ แล้วก็สีเขียวคือการเจอทีม ถ้าดูจากอันดับเนาะอยู่ 6 อันดับล่าง ก็คือเป็นอันดับท้ายๆนะแต่ความยากง่ายมันก็ต่างกันนะบางคนอาจจะมองว่าไอ้สีเขียวมัน ไอ้ทีมหนีตกชั้นมันก็ไม่ง่ายนะไอ้พวกนี้มันจะวิ่งสู้ฟัดหนีตกชั้นใช่ไม่ง่ายนะครับ ส่วน ทีมสีแดงมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วด้วยคุณภาพ 6 อันดับแรกของตารางมันก็เป็นทีมระดับท็อปดังนั้นในมุมของผมโค้ชแอ็คนะฮะสีเหลืองเนี่ย จะทีมกลางตารางเนี่ยอาจจะดูง่ายกว่าเล็กน้อยในแง่ของแรงจูงใจเช่นบางทีมหลอดหนีตกชั้นไปแล้วบางทีมไม่ได้ลุ้น ที่จะไปเล่นยูโรป้าหรือลุ้นไปเล่นโควต้าอะไรแล้วตกชั้นก็ไม่ตก ความแรงจูงใจมันจะน้อยกว่าทีมที่หนีตกชั้นหรือลุ้น อยู่บนหัวตารางอยู่แล้วถูกไหมฮะดังนั้นผมมองส่วนตัวนะว่าสีเหลืองดูง่ายในเรื่องของแรงจูงใจมากกว่า ทีเนี้ยไล่กันครับฝั่งอาร์เซนอลเนี่ย ขวามือนะฮะเพื่อนๆดูขวามือผมมองแบบนี้ว่าอาร์เซนอลน่าจะยากที่สุดด้วยจำนวนนัดสีแดงที่มากถึง4นัด และเป็นเกมเยือนถึง3นัดนะครับเพื่อนๆเป็นการไปเยือนแมนซิตี้ ในช่วงปลายเดือนนี้และหลังจากนั้นมีไปเยือนวิลล่าซึ่งวิลล่ายังอยู่6อันดับแรกไง เล่นในบ้านตัวเองขอไปเล่นในบ้านเจอวิลล่าแต่จากนั้นมีไปเยือนสเปอร์ครับที่รังท็อตแนมฮอตสเปอร์ออฟสเตเดียม แล้วก็มีไปเยือน แมนยูด้วยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีก เห็นไหมอันนี้สีแดงเขาไปเยือนถึง3ขณะเดียวกัน สีเขียวเขามีแค่2ครับก็คือมีเอเวอร์ตันกับลูตันทาวน์ ก็ถือว่าเจอทีมหนีตกชั้นน้อยหน่อยแต่ทีมกลางตารางพวกเขาเจอถึง1 2 3 4 4ทีมแต่ใน4ทีมที่เป็นทีมกลางตารางที่ผมจะพูดแบบนี้มันมีเชลซีทีมหนึ่งที่เป็นทีมที่ ใช้คำว่า บางทีก็บอกว่าลูกผีลูกคนก็ได้แต่เชลซีเจอทีมใหญ่เล่นดีนะเสมอแมนซิตี้ได้2นัดมีไปเก็บแต้มจากแมนยูอะไรได้อีกคือเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงก็จริงแต่เจอทีมใหญ่แล้วมักจะทำได้ดีดังนั้น ตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าอาร์เซนอลเจอทีมแล้วก็เจอกับโปรแกรมที่แข็งมากๆ ตัดกลับมาที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ครับมีความเท่ากันเลยในแง่ของถ้าดูจาก ตัวสีนะ เจอสีแดงเท่ากัน3ทีม แมนซิตี้เจออาร์เซนอล เล่นในบ้านตัวเองเนาะแมนซิตี้เจออาร์เซนอลเล่นในเอติฮัดเห็นไหมอาร์เซนอลยากไงต้องไปเยือนเอติฮัดแต่แมนซิตี้เล่นในบ้านตัวเองแล้วก็เจอวิลล่าเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ไปเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม ที่เหลือก็ เห็นไหม3เนาะเจอสีแดง3ลิเวอร์พูลก็เจอสีแดง3เจอแมนยูครับไปเยือนเจอสเปอร์เล่นในแอนฟิลด์แล้วก็เจอวิลล่าไปเยือนที่วิลล่าพาร์คเห็นไหมเจอ3เหมือนกัน แดง3เขียวเนี่ยก็ เขียวเนี่ย2เหมือนกันลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันกับเชฟฟิลด์ส่วนแมนซิตี้เจอลูตันกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ ครับผมอ่ะส่วนสีเหลืองลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เจอสีเหลืองเยอะก็คือทีมกลางตารางอย่างที่ผมบอกครับเป็นทีมที่บางทีอาจจะไม่ได้ลุ้นตกชั้นแล้วไม่ได้ลุ้นที่จะไปเล่นโควต้าอะไรแล้วมันก็จะค่อนข้างแรงจูงใจน้อยกว่า ซึ่งตรงเนี้ยลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ก็เจอเท่ากันอีก5ทีมลิเวอร์พูลมีเจอไบรตัน พาเลซ ฟูแล่มเวสต์แฮมแล้วก็วูฟเกมในบ้านนัดสุดท้ายเนาะ ส่วนทางแมนซิตี้ มีเจอ พาเลซวูฟฟูแล่มแล้วก็เวสต์แฮมนัดสุดท้ายแล้วก็ไบรตันนะไอ้ที่เพื่อนๆเห็นข้างล่างสุดเนาะที่เป็นเส้นปะแล้วมันอยู่ล่างสุดอ่ะมันเป็นเขียนว่า TBC คือ to be confirmed คือต้องรอยืนยันว่าโปรแกรมนี้จะไปลงตรงไหนซึ่งไม่ใช่นัดสุดท้ายหรอกมันจะต้องหาสล็อตลงก่อนอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเกมตกค้างตกค้างเพราะอะไรเพราะว่าลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลในโปรแกรมมันเลื่อนในสุดสัปดาห์นี้มันมี FA คัพเข้ามาคั่นมันเลยเลื่อนออกไปทำให้มันเป็นต้องไปเก็บเกมตกค้างกันอีกทีหนึ่ง อันนี้อธิบายแบบนี้ดังนั้นสรุปเอาแบบสั้นๆอีกทีนึงอาร์เซนอลดูจากโปรแกรมครับยากกว่า แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลโปรแกรม เท่าๆกัน นะเท่าๆกัน ก็อาร์เซนอลจะเสียเปรียบในเรื่องนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการลุ้นแชมป์ไม่ว่าโปรแกรมจะยากจะง่ายถ้าอาร์เซนอลเขาจะเป็นแชมป์นะเขาก็จะฝ่าด่านในพวกนี้ได้หมดครับ เช่นกันถ้าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเป็นแชมป์ลิเวอร์พูลก็จะฝ่าด่านของตัวเองไปได้เช่นกัน นะถ้ามองแบบนี้ถ้ามองจากโปรแกรมแล้วกันนะผมว่าลิเวอร์พูลเราได้เปรียบนะด้วยแต้มที่นำซิตี้อยู่และโปรแกรมที่ง่ายกว่าอาร์เซนอล ถ้าอาร์เซนอลเขาสะดุดปุ๊บแล้วเราเก็บของเราได้เราก็จะ ขึ้นไปบนจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง ลุ้นกันนะตอนนั้นครับ แต่ที่แน่ๆคือ3ทีมสูสีมากๆจริงๆในปีนี้กับการลุ้นแชมป์ที่แต้มบี้กันขนาดนี้เราไม่เห็นพรีเมียร์ลีกที่ลุ้นกันแบบว่าสูสีขนาดนี้มากี่ปีแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเชียร์ให้สนุกครับปีนี้แล้วเราก็เชียร์ทีมเรากันอย่างเต็มที่เต็มอัตรากันแล้วกันนะฮะ อ่ะ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของหลุยส์ ดีอาซกันบ้างนะครับ มีรายงานนะครับจากสื่อในประเทศโคลอมเบียนะครับที่ชื่อว่า นี่เลยครับเอลเฮรันโด เอลเฮรันโด สื่อในโคลอมเบียผมยังไม่ทราบความน่าเชื่อถือของสื่อนี้แต่ที่แน่มันก็เป็นสื่อบ้านเกิดของหลุยส์ ดีอาซนะครับเขารายงานนะครับว่าหลุยส์ ดีอาซกับบาร์เซโลนาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วโดยพูดคุยกันผ่านตัวแทนนะคือดีอาซไม่ได้ไปคุยเองแต่ว่าเป็นเอเจนต์ของหลุยส์ ดีอาซนะครับเอเจนต์หลุยส์ ดีอาซชื่อว่าคาร์ลอส วานสเตเลนนะครับไปพูดคุยกับประธานสโมสรของบาร์เซโลนาก็คือทางโจนลาปอร์ตา โจนลาปอต้านะครับเป็นการพูดคุยที่ร้านอาหารเป็นเขาบอก for left the dinner ก็คือไปคุยดิน นัดกินอาหารเย็นแล้วก็พูดคุยกันนั่นแหละนะครับ การพูดคุยครับ เขาบอกว่า ทางฝั่งบาร์ซ่าก็โดยโจนลาปอต้านะก็แจ้งแล้วว่าเราอยากได้ตัวหลุยส์ดีอาร์ตนะเอเย่น ถ้าเราอยากได้เนี่ย ค่าตัวต้องเท่าไหร่คุณพอทราบไหมคือมันเป็นการคุยผ่านเอเย่นได้ซึ่งเอเย่นจะทราบอยู่แล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวเท่าไหร่ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เอเย่นของหลุยส์ดีอาร์ตแจ้งกับบาร์ซ่าว่าเท่าไหร่ แจ้งกลับไปว่าลิเวอร์พูลต้องการเงินเป็นค่าตัวถึง120 ล้านถึง140 ล้านยูโร ย้ำนะนี่คือสกุลเงินยูโรให้ดูที่ผม ติ๊กแผงสีฟ้าตรงนี้ไว้ แปลงกลับมาเป็นเงินปอนด์กันครับเพราะว่าเราจะชินกับเงินปอนด์เงินปอนด์ก็คือ102ล้านปอนด์ถึง120ล้านปอนด์โดยประมาณแล้วกัน102ล้านปอนด์ถึง120ล้านปอนด์โดยประมาณ ซึ่งพอลาปอต้าครับประธานของบาร์ซ่าได้ฟัง ค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้ถึงกับผงะ แล้วมองเลยครับว่า โอ้โห แบบ มันเป็น high sum ครับมันเป็นจำนวนที่แพงมากแล้วก็ใช้คำว่า unfeasible ก็คือ unfeasible เขาอ่านว่า unfeasible นะครับก็คือแบบเหมือนยากที่จะไปคว้าได้ถ้าค่าตัวเท่านี้นะแต่ สื่อเจ้านี้เขาก็เขียนนะครับว่าแต่ในความเป็นจริงแล้ว ลิเวอร์พูลก็เปิดโอกาสในการขายหลุยส์ดีอาร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ นะตราบใดก็ตามถ้ามีข้อเสนอที่ยื่นเข้ามา และเป็น ข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อหน่อยคือไอ้120ถึง140ล้านยูโรหรือว่า102ถึง120ล้านปอนด์เนี่ย มันเป็นค่าตัวที่แพงเกินจริงอยู่แล้วครับเราทุกคนรู้เนาะ แต่ถ้ายื่นเข้ามาในค่าตัวที่เฮ้ยมันสมน้ำสมเนื้อ ไม่แน่ลิเวอร์พูลก็พิจารณาขายสื่อเจ้านี้เขาบอกแบบนี้แล้วก็เนี่ยครับเขาก็เปรียบเทียบให้ฟังว่านักเตะเนี่ยเหลือสัญญาอีก3ปีถึงปี2027เนาะค่าตัวที่ลิเวอร์พูลซื้อมามันโดยประมาณ40ล้านปอนด์ แต่ค่าตัวที่มีการประเมินกันเนาะประเมินกันก็บอก value around 80 ล้านยูโรหรือประมาณ70ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ว่าผมจะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะแต่ผมมองว่า ผมเห็นด้วยกับสื่อโคลอมเบียนะ ที่บอกว่า มูลค่าถ้าเอามูลค่ากลางมูลค่าที่แท้จริงไม่รวมราคาที่ลิเวอร์พูลเราโกงอ่ะเอามูลค่ากลางจริงอ่ะ 70-80 ล้านก็เป็นตัวเลขที่เหมาะสมนะเราซื้อมา40ปัจจุบันมูลค่าก็เพิ่มไปอาจจะเท่าตัวนึงอ่ะก็สัก 70-80 ถ้าราคาเนี้ย เอาจริงนะถ้าบาร์ซ่าเอาจริงนะยื่นมาสักแบบ 70-80 ผมว่าลิเวอร์พูลเราก็อาจจะพิจารณาก็ได้นะเป็นค่าตัวที่ไม่ได้ต่ำเกินไปแล้วอ่ะแต่ไอ้100ถึง120เนี่ย อันนี้ผมมองว่าแพงไป แล้วก็ไม่น่ามีใครมาซื้อด้วยถ้าเป็นตัวเลขราคานั้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมก็ได้มีการคุยกับขวัญ ลามาเซียนะครับซึ่งเป็นแฟนบาร์เซโลนาเป็นกูรูบาร์เซโลนาอยู่แล้ว บาร์ซ่าต้องการปีกจริงๆนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลตั้งไว้สูงขนาดนั้นเนี่ย บาร์ซ่าไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังนะคือหนึ่งเลยบาร์ซ่าเขาจะต้องการขาย ปีกของเขาลาฟินยา เขาอาจจะขายได้สัก 60 70 80 ล้านในราคาใกล้ๆกับหลุยส์ดีอาร์ตนี่แหละ แต่ถ้าเขาขายไป เขาก็คงไม่ซื้อในตัวที่ราคาเท่ากันหรอกเขาอาจจะไปซื้อตัวที่ราคาถูกถ้าเขาเลือกได้ซึ่งทุกคนทราบกันดีนะฮะว่าบาร์ซ่าถ้าใครติดตามข่าวบาร์ซ่าเนาะ บาร์ซ่าเนี่ยสนใจ เมสันกรีนวูดครับ แล้วล่าสุดครับ เดโก้ซึ่งเป็นผอ.ของฝั่งบาร์ซ่าได้มีการนัดพูดคุยครับตามในคลิปนี้เลยครับ มีโจนลาปอมีขออภัยนะมีจอห์นเมอร์เทอร์ เป็นผอ.กีฬาของฝั่งแมนยูนะแล้วก็แมตต์ฮากรีฟนะครับคนนี้ก็เป็นตัวแทนเจรจาจากฝั่งแมนยู2คนที่มาคุยกับเดโก้แล้วก็มีตัวแทนจาก CIA Base นะครับก็เป็นเหมือนกับเอเย่นบริษัทเอเย่นตัวแทนกลาง โดยมีคนที่ชื่อว่าแฟรงค์ทัมโบลีกับ เฟเดมาซาอีไม่รู้ว่าอ่านถูก 100% แค่ไหนเนี่ยเป็นตัวแทนที่มาด้วย เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นการมาคุยถึงเรื่องกรีนวูดคือกรีนวูดจะราคาน่าจะถูกกว่าอยู่แล้วอาจจะอยู่ที่ 30-40 ล้านซึ่งถูกกว่าดีอาร์เท่าตัวหนึ่งอะ กรีนวูดซึ่งปีนี้ไปเล่นกับเกตาเฟ่เล่นดีมากอ่ะแล้วก็อาจจะคุยพ่วงไปถึงเรื่องลาฟินยาด้วยอาจจะมีการสลับขั้วขายกันไหมน่าจะเป็นเชิงนี้แล้วที่สำคัญนะฮะ ตรงนี้แหละผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดเขามองว่ากรีนวูด ราคาถูกกว่าและน่าซื้อกว่าเขาอาจจะซื้อกรีนวูดแล้วไม่เอาดีอาร์ก็ได้แม้ว่าจะคุยกับดีอาร์ไปแล้ว แม้ว่าอยากได้ดีอาร์เหมือนกันแต่ถ้าดีอาร์ราคานั้นพวกเขาก็อาจจะไม่เอาครับแพงไป นะ ดังนั้นตรงนี้ผมอัปเดตสถานการณ์ให้ทราบว่าฝั่งแมนยูเขาก็มีทางเลือกอื่นนะครับไม่ได้มีแค่ดีอาร์เราคนเดียวเขาอาจจะไม่เอาดีอาร์เราก็ได้ถ้าเราตั้งไว้แพงขนาดนั้น นะอันนี้ก็นำมาเปิดเผยให้ทราบตลาดซื้อขายอีกอันนึงสั้นๆแล้วกันนะครับแดน คนนี้เขาชื่อว่าวิลเลียมปาโชนะครับเป็นกองหลังของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่ปีนี้เพิ่งซื้อมาวัย22 ปีแล้วก็เล่นซื้อมาแล้วก็เล่นดีเลยครับ ค่าตัวที่ตั้งเอาไว้อยู่ที่60 ล้านซื้อมา9ล้านยูโรนะแต่ตั้งไว้60 ล้านโอ้โหเรียกได้ว่าแพงหูฉีกเลยนะครับเขาบอกว่ามีอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลครับที่สนใจวิลเลียมปาโชครับกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายคนนี้ เป็นดีกรีนะครับดีกรีทีมชาติเอกวาดอร์ด้วย นะ ซึ่งโมบี้ครับคนที่เขาเป็น scout เป็นแบบกูรูใน Twitter ก็เขาเคยพูดไปแล้วว่าไอตอนนั้นน่ะ แฟรงก์เฟิร์ตอ่ะปล่อยเอนดิก้าหมดสัญญาแล้วก็ปล่อยฟรีไปเอนดิก้าปัจจุบันก็ไปอยู่กับโรม่าเนาะ ทีเนี้ยแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่กลัวครับก็ไปซื้อเนี่ยแหละฮะ เจ้าปาโชเนี่ยมาแทนเอนดิก้าแล้วก็เล่นได้ดีมาก แล้วก็โมบี้เคยทำนายไว้ว่าเดี๋ยวอนาคตแฟรงก์เฟิร์ตจะขายไอ้ ปาโชเนี่ยในราคาที่มากกว่าเดิม 4-5 เท่าซึ่งเป็นแบบนั้นจริงๆเลยว่าตอนนี้ก็ค่าตัวอยู่ที่ 50-60 ล้านที่ตั้งเอาไว้นะเดี๋ยวมารอดูกันว่าลิเวอร์พูลจะ ทำยังไงกับปาโชในอนาคตอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกสักเจ้าหนึ่งก่อนนะครับสำหรับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% นะครับใครที่สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือว่าโทร 0632081188 นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ อ่ะ เอ้าผมไปขยับกล้องแล้วมันค้างเลยเว้ยอ่ะมาแล้วกลับมาแล้วกล้องกลับมาแล้วโอเค นะ เรื่องราวของนี่ฮะ เอียนไรท์ นะเอียนไรท์ นะครับเป็นตำนานกองหน้า อาร์เซนอลเป็นกูรูครับ นะให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตนะ เขาพูดแบบโดนใจแฟนบอลโดยทั่วกันมากๆเลยนะฮะโดยแบบทั่วโลกเลยนะฮะ เขาพูดแล้วได้รับคำชมมากๆเพราะเป็นคนที่กล้าพูดนะฮะ โดยเอียนไรท์บอกว่าคือถูกถามนะครับว่า แหม สรุปแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปหรือเป๊ปหรือแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา เทียบกันใครเป็นกุนซือที่ดีกว่าหรือใครเป็นทีมที่ดีกว่า ตัวของเอียนไรท์บอกว่า แน่นอนส่วนหนึ่งก็ต้องให้ความเคารพแมนซิตี้นะคว้าแชมป์มากมาย แต่ลิเวอร์พูลเองก็ได้แชมป์อาจจะน้อยกว่าแต่ลิเวอร์พูลทุกแชมป์อ่ะ มันได้รับความรักจากทุกๆฝ่ายมากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขาค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาลิเวอร์พูลทีมนี้ค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างค่อยๆก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จซิตี้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าแต่ ถ้าคุณจะให้เทียบกันอ่ะ คุณก็มองข้ามในจุดเรื่องของ เอาออกไปก่อนเดี๋ยว ในเรื่องของ สิ่งที่มองข้ามไม่ได้เขาใช้คำว่า elephant in the room เลยครับ elephant เนี่ยแปลว่าอะไรเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้นะแปลว่าช้าง แปลตรงตัวช้างในห้องคนก็งง คือคำนี้มันเป็นสำนวนของอังกฤษครับก็คือสิ่งที่คุณเห็นจ้งโจ้งอ่ะแต่คุณเลือกที่จะมองข้ามอ่ะเขาจะเรียกว่า elephant in the room เหมือนคุณเห็นปัญหาเนี้ยปัญหามันโคตรใหญ่เลยแต่คุณพูดเรื่องอื่นอ้อมอ้อมอ้อมไปหมดคุณก็ชมเป๊ปคุณชมแมนซิตี้แต่คุณอ้อมเรื่อง ช้างอันนี้คืออะไรช้างอันนี้คือ115ไอ้115คดีอะไรของแมนซิตี้ที่เรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเนี่ยเรายังรอผลการตัดสินรอผลบทลงโทษกันอยู่เนี่ย อีกประมาณปีนึงถึงจะรู้เนี่ย เอียนไรท์บอกว่าตราบใดก็ตามถ้าเรื่องนี้ยังไม่เคลียร์ เราก็ไม่สามารถที่จะแบบ ให้ความรักหรือชมแมนซิตี้ได้อย่างเต็มอกเต็มเปาอะนะฮะ เขาก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบสักทีเคลียร์สักทีว่าสรุปคุณผิดจริงหรือผิดไม่จริงเมื่อจบตรงนั้นแล้วเราจะสามารถมาชื่นชมแมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้อย่างเต็มที่มากกว่านี้ถ้าเรื่องตรงนี้มันจบแล้วคุณเคลียร์แล้วว่าอะไรเงี้ยแต่ ถ้าถึงตรงเนี้ย คดีนี้ยังไม่เคลียร์ถ้าถามผมนะเอียนไรท์บอกว่าผมไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้ในตอนนี้ เรียกได้ว่าโลกออนไลน์แบบโอ้โหออกมาปรบมือชื่นชมเอียนไรท์ที่เป็นคนกล้าพูดครับ แบบไม่มองข้ามเรื่องนี้ก็ขอผมจะไม่พูดอ่ะจนกว่าไอ้เรื่องนั้นจะเคลียร์เนี่ยเอียนไรท์แบบได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราวของจูเลียนนาเกลมันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของลิเวอร์พูลเป็น option รองเนาะเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับ นาเกลมันตกเป็นเป้าของดอร์ทมุนด์แล้ว นะตกเป็นเป้าของดอร์ทมุนด์แล้วเพราะว่าเอดินเทอร์ซิตเนี่ยน่าจะแยกย้ายกันหลังจบซีซั่นซึ่งดอร์ทมุนด์ครับเขาบอกว่าผู้บริหารของฝั่งดอร์ทมุนด์อาร์กี้วัตเก้นะครับ วัตเก้เนี่ยก็เป็นแฟนของนาเกลมันเลยแล้วก็อยากได้มาที่ดอร์ทมุนด์ นะรายงานโดยแพทริกแบเกอร์ของ Sky Sport ด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กของ Sky Sport เยอรมนีก็ยืนยัน confirm ว่าตัวของนาเกลมันเนี่ยอยากจะ รู้อนาคตของตัวเองเลยอยากจะตกลงกับสโมสรใหม่ให้ได้เลยก่อนที่จะเข้าสู่ศึกยูโรเพราะว่าเขาจะต้องคุมทีมชาติเยอรมันลุยศึกยูโรก่อนและหลังจากนั้นเขาก็จะไปคุมสโมสรอื่นต่อเลยเพราะเขาก็ไม่ได้อยากจะคุมเยอรมันต่อแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้สถานการณ์ก็คือตัวของนาเกลมันเนี่ยอยากจะ รู้อนาคตของตัวเองก่อนศึกยูโรเลยจะได้ไปคุมศึกยูโร แบบสมาธิไม่เสียแล้วอะไรแบบนี้ นะดูทรงแนวโน้มแล้วน่าจะไปดอร์ทมุนด์แหละครับ ไม่น่าที่จะอยู่กับ เยอรมันต่อนะ น่าจะแยกย้ายกับทีมชาติเยอรมันด้วยสัญญาที่จะหมดลงหลังจบศึกยูโรด้วยแล้วก็ลิเวอร์พูลเราก็ไม่น่าที่จะมาเอานาเกลมันด้วยเมื่อดูจาก ทิศทางตรงนี้นะครับ นะอ่ะ สีสันอื่นๆก็เมื่อวานนี้ก็มีคนพิมพ์มาหาผมมันเยอะเหมือนกันว่าจริงๆกฎพรีเมียร์ลีกมันจะมีเขียนไว้ข้อหนึ่งก็คือการยกเท้าสูงนะครับถ้ามันเป็นอันตรายต่อคู่แข่ง มันไม่สำคัญว่าคุณจะได้บอลก่อนหรือเปล่า มันก็เป็นฟาวล์ได้ ซึ่งเมื่อวานนี้ ตามกฎของ FA ของพรีเมียร์ลีกเป็นแบบนั้นแต่ VAR มองข้ามมีบางแหล่งข่าวบอกว่า VAR มองแบบนี้มองว่าผู้ตัดสินโอลิเวอร์ในสนามมองเห็นแล้ว อยู่ใกล้เหตุการณ์ดังนั้นก็ไม่สามารถแทรกแซงได้ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มาก VAR ถ้าคุณให้เหตุผลแบบนี้เป็นเรื่องที่แย่มากเพราะคุณ VAR มีไว้เพื่ออะไร VAR มีไว้เพื่อช่วยให้การตัดสินถูกต้องไม่ใช่ไม่กล้าแย้งคนที่อยู่ในสนามเพราะคนที่อยู่ในสนามเห็นชัดแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นสิคุณเห็นชัดกับคนในสนามอีกคุณมีวิดีโอกดดูกอไปย้อนหลังย้อนหน้าย้อนหลังได้ นั่นแหละครับ เนี่ยมาตรฐานต่ำมาก นะครับอ่ะส่วนเกมเมื่อวานนี้สีสันอย่างหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลส่งสจ๊วตคนหนึ่งครับเจ้าหน้าที่สนามไปอยู่ข้างบนหลังคา ถามว่าไปทำไมเหมือนไปดูส่องมุม bird eye view มุมสูงดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมมีแฟนบอลตีกันตรงไหนอะไรยังไงไหมดูความเรียบร้อยเรียกได้ว่าพนักงานคนนี้นี่เขาก็แซวกันว่าควรจะได้เงินเดือนมากกว่าคนข้างล่างนะฮะเพราะว่าเสี่ยงสูงกว่าส่วนอันนี้เป็นคลิปครับ น่าสนใจเลยน่าสนใจ
Jürgen, auch an dich die knallharte Frage, wie heißt
มาก ครั้งหนึ่งเจอเก้นคล็อปตอนหนุ่มๆเลยนะเป็นนักเตะเคยไปออกรายการทีวีด้วย
du?
ให้ดูมาดแล้ว กันนะ
Wer zeigte als Pretty Woman seine endlos schönen Beine?
Jürgen Klopp.
Welcher rothaarige Kobold nervte den Meister Eder Tag aus, Tag ein?
นี่ เป็นรายการทีวีของทาง ในเยอรมันนะเมื่อก่อนนะ โอ้โห ดูสิฮะ
Helmut Kohl seit vielen Jahren glücklich verheiratet.
หล่อไหมเจอร์เกนคล็อปหล่อเฟี้ยวไหมอ่ะให้ดูแค่ประมาณนี้แล้วกัน เฟี้ยวไหมฮะ โคตรเฟี้ยว เจอร์เกนคล็อปโคตรเฟี้ยวเลยนะฮะเมื่อก่อนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็เฟี้ยวครับ แต่ว่าเมื่อก่อนตอนหนุ่มๆนี่หายากนะครับ สมัยเป็นนักบอลเลยนะฮะอันนี้ แล้วก็นี่ฮะ ฟานไดค์เรารู้กันอยู่แล้วเป็นเจ้าเวหาใช่ไหมครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสถิติจาก WhoScored ครับ การดวลลูกกลางอากาศจำนวนครั้งนะ 25 ครั้ง Aerial Duels เนี่ยในพรีเมียร์ลีก ฟานไดค์ชนะรวดทั้ง 25 ครั้งหลังสุดเลย โอ้โห สุดยอด แล้วก็โมซาร่าครับ มีเซลมาติบครับ นี่มาติบเหมือนออกกำลังกายอยู่ในโรงยิมกำลังฟื้นฟูหัวเข่าอยู่นะ โมซาร่าก็มาถ่ายภาพนี้แล้วโมซาร่าก็ลง IG Story นะครับ แล้วก็ให้แคปชั่นนะครับว่า The legend is always working นะครับ ตำนานมักจะทำงานหนักเสมอ มักจะทำงานอยู่เสมออะไรแบบนี้นะครับ เป็นการแซวแต่แซวแบบให้เกียรตินะมาติบก็กำลังออกกำลังกายอยู่กำลังแบบฟื้นฟูหัวเข่าของเขาอยู่ยังต้องใช้เวลาเลยครับ สามารถติดต่อลงโฆษณาหรือเป็นสปอนเซอร์หรือติดต่องานกับช่องโคตรแอ็คได้นะครับ มาพูดคุยใน inbox ของเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลหรือ IG ของโคตรแอ็คนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คลิปนี้เป็นกำลังใจกันง่ายๆ กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ วันนี้หมดเวลาของผมนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนกันตรงๆ ก็สมัครสมาชิกได้หรือ donate ครับ ส่ง Super Chat Super Sticker ส่งดาวในแอปน้ำเงินได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ